โย่สวัสดีครับวันนี้เราก็มา เรามาแคะคู่แฝดนะครับ อันนี้เป็นแฝดน้อง ก็กลับมาอีกอุ้ยผมเสร็จผม พี่มันตัดผมแล้วก็ไปละ ไปกับสายชู <laughs> เดี๋ยวคนไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงมึงสวยเลยเนี่ย ใช่แน่ๆมาละกูไม่แดกกูไม่แดก ตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยผมไม่กล้ากินของเย็นเลย กินแต่ของร้อน กินของร้อนใช้ช้อนกลาง แต่ต้องนอนกับเมียกับลูกอยู่ดีครับไปนอนกับคนอื่นไม่ได้ได้โดนด่า เห็นขี้หูผงๆนี่ไหมมันมีนิดๆเองนะครับ นั่นสิ แล้วนี่แกนึกยังไงมาแคะหรือว่ามันอยากแคะหรือว่ามันคัน
อยากแคะ
เยี่ยม ทำอะไรตามใจคือไฟ
มันว่างไม่รู้ทำอะไร
มันมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งมันชื่อมันเป็นเด็กม.กรุงเทพเวลาข้าลงทีไรข้าจะใช้คำว่าเด็กม.กรุงเทพ
อืม
ไอ้เจ้านั่น เดือนหนึ่งมาแค่อย่างน้อย3 ครั้ง มาแค่เล่นๆแต่ช่วงหลังอยู่ๆมันก็มีเริ่มมีขี้หูขึ้นมาได้เยอะได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ งงกับมันมากเลยอ่ะ โอเค เอาไฟเข้ามาใกล้ละจะได้มองเห็น แก้วหูได้ ก็มุมกล้องนี่เป็นเรื่องที่ผมก็จะทำตามที่คุณลูกค้าไม่ใช่ เพื่อนๆที่อยู่ในคลิปบอกนะครับ ถ้าใครชอบมุมกล้องแบบไหนอะไรยังไงหรือว่ามุมแล้วให้เห็นรู้สึกดีเนี่ย ผมก็จะพยายามจำมุมนั้นเอาไว้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันปัญหา ของการถ่ายมุมกล้องเนี่ยที่ ผมยังทำให้มันเป็นมาตรฐานไม่ได้สักที แต่การแคะหูการวางแผนหรือการเอาออกเนี่ยผม ทำมันได้ปกติแล้วอ๋อตรงนี้มีขี้หูนิดนึง ใช่ไหม ออกแล้ว มุมนี้จะเป็นมุมที่คุณลูกค้าก็จะคันมากเพราะว่า cotton bud จะไปไม่ถึงมุมนี้ เดี๋ยวนี่ไงผมเอาออกมาให้ดูแล้วเห็นไหมเพราะว่า cotton bud ไปไงไม่ถึงอ่ะ มันจะเป็น มันเป็นเนินแล้วมันจะเป็นหลุบลงไปแล้วยังไงก็อี cotton bud เนี่ย พอมันปั่นปั่นมันก็จะไปค้อนอยู่เนี่ยโอ้เดี๋ยวก่อนทำแรงไปเจ็บเดี๋ยวจะเจ็บเอาใหม่เอาใหม่ลดน้ำหนักลงมานิดนึง ตอนนี้ไม่มีมุมละ มาตอนนี้เราจะมาใส่ ตัว น้ำยาละลายขี้หู เราอัดเข้าไปเลยครับ ว่าจะติดต่อกับอีบริษัทบ้าเนี่ย มาขอเป็นสปอนเซอร์หลักเรา จะจ่ายเป็นคลิปละ300ก็ได้หรือว่าจะจ่ายเป็นแบบน้ำยาส่งมาให้เราใช้ถ่ายทำก็ได้ คุยกับมันไม่รู้เรื่องหรือว่ายังไม่ได้คุยเลยแล้วจะไปติดต่อการตลาดมันยังไงวะ ฝ่ายส่งเสริมการขายฝ่ายการตลาด เนาะ ตอนนี้อยากหารายได้อยากหารายได้ YouTube ก็ยังไม่ประกาศผลให้ผมสักทีละผ่านมา2 เดือนแล้ว60 วันแล้วปกติมันบอกภายใน45 วันอะ ที่จะ พอผมทำการอุทธรณ์ไปอะ นี่ผ่านมา2 เดือนแล้วมันถ้าจะลืมผมไปแล้ว ใจร้ายกับผมมากเลย ถ้ามันไม่อนุญาตให้ผมหาเงินได้ผมจะแช่งให้มาร์คซักเกอร์เบิร์กตาย เกี่ยวอะไรกับ Facebook วะเนี่ย <laughs> มาร์คซักเกอร์เบิร์กได้ยินสะดุ้งเยอะเลย ตรงมุมนี้ครับที่ว่าเด็กคันตอนแรก มุมนี้ที่คันแล้วก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่เด็กก็จะคัน คือมุมบริเวณนี้มันใกล้ขอบแก้วหูเดี๋ยวใช้สำลีดีกว่าเพราะว่าอีมุมใกล้ขอบแก้วหูนี่ ถ้าเราไปเกาพลาดนี่มีแต่เจ็บกับเจ็บอย่างเดียวเลยนะครับ คลิปนี้นี่ผมจะเอาไปลงอ๋อเอาลงเป็นคู่แฝดดีกว่า เพราะว่ามันเคยใช้คำว่าคู่แฝดไปละ เมื่อก่อนใช้คำว่าแฝดพี่กับแฝดน้องโอเค เดี๋ยวเราก็จะใช้แค่หูคู่แฝดไป ใช่เมื่อวานก็มีคู่แฝด พาลูกมาตัดผม แต่นั่นเป็นผู้หญิงนะคู่แฝดผู้หญิง ผมเห็นเขามาตั้งแต่เด็กแล้ว ตามพ่อมาตัดผมที่ร้าน จนวันเนี้ยเขามีผัวมีลูกแล้วว่ะแล้วก็พาลูกมาตัดผมกับผม ผมก็เลยรู้สึกเลยว่าผมแก่ พอพูดคำว่าแก่เนี่ยมันก็เจ็บเข้าไปลึกๆอ่ะ พอบอกแก่แล้วมันหมายถึงเราใกล้จะตายเนี่ยโอ้เรารู้สึกแบบ ไม่ไหวเลยมันชี้ช่ำ ตอนนี้เราเน้นไปที่ตรงขอบแก้วหูนะ มันก็จะจกกดลงไปตรงขอบล่างตอนนี้ ขึ้นมาทั่วแล้วครับ โอเค โอ้แม่ อันนี้เรามาเน้นที่ตรงกลางนะครับ เอาอีตรงที่เด็กเนี้ยตรงเนี้ยเด็กจะคันมาก ตอนนี้เราก็ไปละลายขี้หูที่ติดอยู่ตรงนี้แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ อาการคันน่าจะลดลงอ่ะ แต่มันก็จะคันอีกทีตอนที่เด็กเอาคอตตอนบัดไปปั่นเองนะครับเพราะว่าพอผิวหนังมันถลอกมันจะคัน กับอีตรงที่เป็นหลุมไปเนี่ย พอไอ้ขี้หูมันไปสะสมอีกมันก็จะคันอีกครับมันแปลก ก็วนเวียนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยครับ เราก็ทำส่วนแฟนคลับบางคนบอกว่าอย่าหยุดทำอย่าเลิกทำ ผมก็เอาเป็นว่าผมรับปากอยู่ช่วงหนึ่งแล้วกันว่าผมจะพยายามเพราะว่า บางทีพอไม่ได้ตังค์เนี่ยผมอาจจะไปเปิดช่องใหม่ ผมก็อาจจะต้องลบคลิปเก่าแล้วก็เอาไปลงย้ายช่องไปลงนั่น ตอนนี้ memory ผมที่เกี่ยวกับเรื่องแคะหูอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหมันพันกว่าจิกแล้วอะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะใช้อีนั่นมากกว่า อยากจะเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนชุดอะแต่ว่าผมไม่มีไม่ ไอ้เลนส์ที่ใช้เนี่ยมันไม่สามารถถ่ายแบบ macro และซูมเข้าไปแบบในแก้วหูหรืออะไรได้ โคตรเสียดายอะ มีงั้นเราก็ได้ถ่ายกันแบบเจ๋งๆละต้องรอที่โซนี่ผลิตเลนส์แบบนั้นก่อนเพราะตอนนี้จริงๆ ไอ้นั่นมันก็ทำได้นะที่มันบอกว่าไอ้เลนส์24-70แต่ว่ามันเป็นของซิกมา แต่เวลามันซูมจริงๆอ่ะ พอไปที่ซูมไปที่70มันถ่าย macro จริงๆอ่ะที่บอกว่าห่าง5 เซนเนี่ย ได้แค่ไอ้ระยะเขาเรียกว่าอะไรผมจะใช้คำว่าอะไรดีวะ มันถ่าย macro จริงๆอ่ะแค่ระยะ24อ่ะเพราะ70มันถ่าย macro ไม่ใช่ได้เว้ย พอซูมไป70มันก็ต้องห่าง25เซนอยู่ดี และ25เซนเนี่ยมันไปเห็นใบหน้าและลูกตาลูกค้าซึ่งมันไม่ได้เห็นแต่หูอ่ะ งั้นลูกค้าที่ไหนก็จะมายอมมานั่งให้ผมบันทึกเทปอ่ะ มันก็เลยไม่ได้ซื้อเลนส์ตัวไอ้ทั้งของซิกมาแล้วก็ไอ้เทปลอนอะไรนั้น ไม่ใช่เทปลอนเขาเรียกเลนส์อะไรก็ไม่รู้ ชื่ออะไรผมอ่านไม่ออก ชื่อซิกมาเนี่ยเพราะว่าผมได้ยินมันพูดกันใน YouTube ไปเฉย เขาเรียกเลนนอกค่ายเลนนอกค่าย แต่พวกนี้ก็ได้ไอ้แบบหรือว่าไอ้การทำงานของไอ้ระบบของกล้องโซนี่นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกยี่ห้อพอทำปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็น นิคอนแคนนอนหรือว่าโซนี่ก็ต้องส่งว่าระบบกล้องตัวเองเป็นยังไงเพื่อ ให้ไอ้บริษัทพวกนี้ลองทำเลนส์พวกนี้มารองรับเพราะว่าอย่างน้อยก็เกาะกลุ่มเกาะกระแสของลูกค้าที่ สามารถใช้เลนส์อะไรพวกนี้ได้แล้วเขาเท่ากับว่า เขาก็จะได้ขายกล้องไง ตัวโซนี่เขาก็เลยจากที่เคยแบบ มึงใช้โซนี่มึงก็ต้องใช้อุปกรณ์กูหมดตอนนี้โซนี่เขาเปลี่ยนแนวคิดแล้วครับเขามาตีตลาดล่างแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่โซนี่ทำเหนือกว่ายี่ห้ออื่นๆก็คือ เขาเอาเทคโนโลยีใหม่ไปใส่ทั้งกล้องเล็กกล้องใหญ่หรือว่ากล้องระดับกลางก็จะใส่เทคโนโลยีนั้นเข้าไปแล้วก็ขายแพงหมด แต่ภาพและไฟล์ภาพนี่ต้องขอยืนยันเลยว่าแม่งสุดติ่งจริงๆเพราะว่าตั้งแต่มีกล้องมาแล้วผมเคยใช้กล้อง 5D หรืออะไรเนี่ยลองถ่ายแล้วตอนนั้นใช้ 5D Mark III นะไม่ใช่ Mark IV หรือ Mark V อะไรนั่นนะ มันมีถึงแค่ Mark IV ยังใช้แค่ Mark III อยู่เลยนะ ผมก็ไปดูไฟล์ภาพแล้วโอ้โหผลปรากฏว่า โซนี่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่กว่ามันเหนือกว่าจริงๆ ขนาดเป็นแบบกล้องระดับกลางอะไฟล์ภาพมันสวยกว่าอีก แต่ถ้าชอบไฟล์ภาพใหญ่ๆและกล้องราคาถูกนะ ก็นี่เลยฟูจิกล้องถูก แต่ไม่ว่ายี่ห้ออะไรนะครับจำไว้เลยครับเลนส์แม่งแพงเหมือนกันหมดอ่ะยิ่งค่า f ต่ำๆเนี่ย f 1.8 ก็ว่าแพงแล้ว f 1.4 โคตรแพง ทุกยี่ห้อแพงเหมือนกันหมดอาจจะบอกว่าโซนี่เลนส์แพงแคนนอนก็แพง แคนนอนเนี่ยผมซื้อไอเลนส์ตัวหนึ่งมา ตอนซื้อมาขนาดซื้อมือสองอ่ะ ถ้าซื้อมือหนึ่งก็จะประมาณ 49,000 ซื้อมือสองตอนนั้นผมจ่ายไป 39,000 มันได้ถูกไป10,000แล้วผมก็เอามาใช้ พอผมได้โซนี่มาอีเลนแต่เลนตัวนั้นมันเป็น 24 f 1.4 นะครับโหแบบ ต้องยอมรับเลยว่า ตอนที่มันละลายหลังนี้สวยมาก ประกอบกับอีตัวแคนนอนเนี่ยผมไม่รู้มันเป็นไรนะ พอมาถ่ายคนถ่ายแบบวิวทิวทัศน์ตอนกลางแบบพบค่ำหรือตอนเช้าเนี่ย แสงที่แคนนอนทำแล้วก็ เลนส์มันทำให้เนี่ยมันแทบไม่ต้องปรับอะไรเลยอะ แต่โซนี่ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมต้องมาทำความคุ้นเคยมันระยะหนึ่งแต่ตอนหลังมานี่ผมก็มาเน้นถ่ายคน พอมาเน้นถ่ายคนผมก็จะเน้นถ่ายให้ผิวขาวอย่างเดียวผมก็เลย เริ่มคุ้นกับมันแล้วแล้วก็เลยรู้ว่าโอ้ โซนี่ก็มีดีไอ้เรื่องที่ ถ่ายความเป็นธรรมชาติออกมาล้วนๆทีนี้ แต่พอถึงเวลาจริงผมไปถ่ายรูปวิ่งรูปอะไรเนี่ยผมก็ต้องค่ากล้องเนี่ยให้คนขาวอย่างเดียวอ่ะ มันทำในกล้องเลยเพราะว่าถ่ายที 4,000 รูป 5,000 รูปแล้วจะต้องมานั่งแต่งทุกรูปในตายกันพอดีอ่ะผมก็เลยไม่ได้ทำแบบนั้น เห็นไหม ว้า นึกถึงตอนไปถ่ายรูปวิ่งผมก็จะเก็บคนสวยๆไว้ขึ้นปก แล้วก็เคยเก็บไฟล์ใหญ่ๆของพวกเขาไว้กะว่าวันหลังจะเอาไว้ดูเล่นไว้รวบรวมไว้ทำโน่นทำนี่พอถึงเวลาจริงไม่ได้รวบรวมหรือไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมต้องลบทิ้งอ่ะเพราะว่า ไอ้รูปวิ่งเนี่ยมันมีอายุสั้นอ่ะ รูปวิ่งจริงมีอายุสั้นพอหมดการนั้นเลยอาทิตย์ไปมันไม่มีใครมาซื้อ เพราะเขาแค่ไปซื้อโพสต์กันแค่ 3-4 วันแรกหลังจากนั้นก็จะตลาดก็จะวาย แต่คนก็มาดูรูปหรือมาหารูปของในเพจผม บางคนก็เอารูปไปก็ยังให้เครดิตเพราะมันมีลายน้ำติดบางคนเก่งกว่านั้นแม่งลบลายน้ำทิ้งได้ด้วยโคตรเจ๋งอ่ะ <laughs> ไม่ให้เครดิตเราเลย ดูเหมือนข้างนี้จะไม่คันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปัดรอบสุดท้าย ตอนนี้ไปที่ขอบแก้วหูแล้วเห็นกันไหม ตอนนี้จะเพลินอย่างมากเลย ไม่น่ามีปัญหาละเราไปข้างนู้นกันดีกว่า ไปข้างนู้นกัน โย่เรามาเจอกันครับข้างที่สองต่อ แค่หูไปรอบนึงแล้วแต่ว่าลืมกดบันทึก ใช่แล้ววิดีโอมันจะตัดประมาณ5 นาที เรานั่งแคะเล่นไป5 นาทีแล้ว ตอนนี้เรามาเริ่มใหม่หมดอีกรอบหนึ่งแสบ วันนี้เราจะทำเสียงอะไรเสียงสองเสียงสาม ก็พยายามทำให้เสียงมันนุ่มๆ เพื่อเวลาคนฟังแล้วก็จะเคลิ้มหลับ แต่ก็อยากรู้จริงๆมีคนมาฟังผมพูดจริงๆเหรอ บางคนก็ชอบเสียงผมบางคนก็ว่าผมพูดเยอะ แต่ไม่ว่ายังไงก็คือผมก็จะเป็นตัวของผมอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะถ้าทำอะไรแล้วไม่ฝืนนี่มันเจ๋งมากเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะ เขาวางเครื่องมือง่ายขึ้นละ ใช่ไหม นี่แหละนี่แหละ ตอนนี้มันก็จะมีมุมที่แค่นี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นมุมที่ คุณลูกค้า จะคันนิดๆ เพราะตรงนี้นอกจากเนินปุ๊บแล้วก็หลุบเลยแต่ว่ามันใกล้แก้วหู งั้นช่างใหม่ถ้าจะแคะต้องระวังนิดนึง ส่วนตรงนี้จะมีรอยถลอกแดงนิดนึงก็เพราะว่าน่าจะเป็นคอตตอนบัดเวลา ที่เด็กเนี่ยไปถูมันเพราะมันคันข้างในแล้วมันไปไม่ถึง ถ้าจะอักเสบก็อักเสบบริเวณตรงนี้แหละครับเนินตรงนี้ แต่ดูโดยรวมแล้ว โอ้ตรงนี้ก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่จะแคะกันไม่ถนัด แต่นิดเดียว เดี๋ยวเรามาใส่น้ำยากันดีกว่า ข้างนี้ ไม่มีขี้หูผงเยอะนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีมันมีครับ อันนี้เราก็จะใช้น้ำยาอัดเข้าไป ตอนนี้เราก็จะเกา ผมว่าผมจะไปติดต่อกับบริษัทน้ำยาแคะหูเนี่ย เอ๊ะทำไงเขียนจดหมายไปหาการตลาดมันเหรอ หรือว่าโทรศัพท์ไปดี วานให้ลูกสาวทำมันก็ไม่ยอมทำอ่ะ บางครั้งในชีวิตนี่ผม ที่ผมเสียดายที่สุดก็คือโอกาสมันมาถึงแล้วเราไม่ยอมใช้โอกาสเนี่ย โอเค อ๋อ อะไรวะเนี่ย เศษผม เศษผมหรือว่าฝุ่น อาจจะเป็นฝุ่นจากตอนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้ เพราะถ้าผมมันน่าจะเป็นเส้นนะแต่นี้มันเหมือนเป็นเม็ด ดำนิดเดียวเอง เห็นกันไหมเนี่ยตรงเนี้ยขอบแก้วหูโอ้ เดี๋ยวเราจะใช้สำลีแล้วนะครับ เราจะปั่นเล่นๆปั่นเล่นๆ เพื่อความเพลิดเพลินเราก็จะใช้สำลีเล็กหน่อยนึง เสร็จแล้วเราทำปลายเลี่ยมเสี้ยมแหลมนะครับ แต่ตอนที่มันมาโดนน้ำเนี่ยเราจะทำทึบๆไม่ได้นะ เพราะว่า ถ้าทำเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะไปทำให้แก้วหูอักเสบได้ เห็นกันไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเน้นตรงนี้ก่อนที่ว่ามันจะคันๆ ใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้ดีแล้วตอนนี้เรามาเน้นตรงกลางหู ก็ถูอย่างเนี้ยจะเน้นได้สบายๆเลยนะครับเดี๋ยวก่อนขอเปลี่ยนมุมก่อน พอแคะหูปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีหลายมุม ไม่ให้บังกล้องไม่ให้กล้องบัง เอามือไว้ข้างล่างเอามือไว้ข้างบนนี่มีผลหมดเลยนะครับ ใช่ไอ้นั่นก็ไม่ยอมมาติดเน็ตกับไอ้กล้องวงจรปิดผมสักทีผมก็จะ กะว่าจะดึงภาพจากกล้องวงจรปิดมาก็เลยไม่ได้ใช้สักทีอ่ะ เพราะผมก็เวลาแคะหูผมก็อยากให้เห็นแบบภาพรวมๆเงี้ยแล้วก็เอามาลงเล่นๆเนี่ย แต่วันนั้นก็ไม่ทำให้ผมสักทีผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ ตอนติดตั้งก็จ่ายตังค์ครบนะ มันก็บอกว่าถ้าเน็ตมาเมื่อไหร่ก็ให้มาติดแล้วก็บอกว่าเน็ตมาแล้วเน็ตมาแล้วเราพูดมา3 ปีแล้ว เมื่อไหร่เขาจะมาหาเรากันนะ เราก็บอกเราไม่รีบนะเราก็รอมันอยู่อย่างเจ้าเดียวเนี่ย <laughs> จริงๆเจ้าอื่นเขาก็จะมาทำให้นะแต่ผมบอกว่าอยากให้เป็นความรับผิดชอบของเจ้าเดิมมากกว่า พอลูกค้าผมก็เด็กม.กรุงเทพนะคนนั้นก็รับติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็เปิดบริษัทแล้วนะครับ น้องเรียนยังไม่ทันจบเลยแต่น้องก็เปิดบริษัทแล้วนะครับเจ๋งโคตรอ่ะ แล้วน้องก็หากินกับอบต.อบจ.ทั่วประเทศเลยนะ ชลบุรีแกก็ไปติดตั้งมาแล้วทั้งระบบอะไรทั้งหมดเลยนะ อีสานก็ไปมาแล้วปักใต้ก็ไปมาแล้วว่าโอ้เจ๋งมากเลยอะ ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานเรื่องเรียนทำไปพร้อมๆกันได้เนี่ยโอ้โหเก่งมากเลย สมัยผมอายุเท่าเขาผมยังเล่นน้องน้อยผมเล่นอยู่เลยอะแต่เขาคิดเป็นแบบผู้ใหญ่ไปแล้วอะโคตรเจ๋งอะ ติ้งติ้งติ้ง เราทำไปเลี่ยมๆเสียมๆแล้ว เห็นไหม ตอนนี้ปลายไปถึงแก้วหูด้านในแล้ว อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ๋อ เอ้า เช็คข้างนอกซะหน่อย ไหนน้ำมันก็ ไหลออกมาตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะทำต่อไปนะครับเราจะทำจนความชุ่มชื้นของน้ำยาละลายขี้หูหมด แต่ตอนนี้ข้างในไม่มีสีเหลืองหรือสีอะไรแล้วนะครับ แต่ว่าสีเหลืองตอนที่มีตอนแรกๆก็แบบ พูดจริงก็น้อยมากอะครับ เอ้า เดินผิดพลาด เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวพันใหม่ โอเคเอาเรียวเล็กอย่างนี้ดีกว่าโอเค ตอนเนี้ยโอ้ตอนเนี้ยถึงขอบแก้วหูแล้ว สำหรับลูกน้องๆหนูๆหรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้องแฟนคลับของผม การใช้ชีวิตเนี่ยถ้าเราไม่ประมาทซะอย่างเดียวครับเราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างง่ายดาย หลายๆครั้งเนี่ยโอกาสในชีวิตเนี่ยเมื่อมันเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าเราปล่อยผ่านไปโดยที่เราเองไม่ได้ไขว่คว้าและคิดว่ามันจะมีโอกาสกลับมาอีกเนี่ย มันยากแล้วนะครับ ในชีวิตบางคนอาจจะมีโชคดีที่ไอโอกาสในชีวิตในการเริ่มต้นเนี่ยมันมีวนเวียนมาหลายครั้ง จะด้วยช่วงจังหวะเวลาหรือว่าต้นทุนอะไรก็แล้วแต่ แต่มันไม่ใช่ทุกครั้งครับที่จะว่าจะประสบความสำเร็จได้ งั้นขออย่างเดียวคือ อย่าปล่อยพวกมันข้ามหรือผ่านไปครับ ลองใช้โอกาสหรือจังหวะพวกนั้นนะให้ดีที่สุดดีกว่า อย่างน้อยลงมือทำแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ไปกับมันได้ จุดเริ่มต้นของชีวิตเนี่ย มันเริ่มได้โดยที่เราพร้อม ทั้งกำลังกายกำลังใจและกำลังทรัพย์เลยนะครับ ขาดข้อใดข้อหนึ่งก็ จะเป็นข้ออ้างที่เราไม่ได้เริ่มต้น จริงๆถ้าเราคิดว่า เราเกิดมาเนี่ย เท่ากันหมดนะครับอย่าไปคิดว่าคนนั้นรวยกว่าคนนู้นอันนี้กว่าอันนี้กว่ามันไม่ใช่ครับอันนั้นคือข้ออ้างของคนที่ประสบความล้มเหลวในชีวิต ผมบอกได้เลยครับคนทุกคนเกิดมาเท่าเทียมกันหมด เพราะไม่ว่าคุณจะเกิดอยู่ในชนชั้นวรรณะไหน รวยต่ำสูงผอมหล่อไม่หล่อหรือว่าพิการสิ่งหนึ่งที่คุณมีเหมือนกันหมดก็คือ คุณมีวันละ24ชั่วโมง4นาทีเท่านั้นครับ ไม่มีใครมี25ชั่วโมงได้ ทุกคนมีเวลาเท่ากันครับใน1วัน นั้นต่อไปอย่าอ้างว่า ก็เขามีตังค์ก็เขานู่นก็เขานี่ เฮ้ยดูขี้หูนี่ออกมาสิ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย อันนี้กระเด็นออกมาด้วยความฟลุกนะครับ แสดงว่าน้ำยาทำงานดีมากเลย จากเป็นแผ่นคราบข้างในหลุดมาได้ฮะ ฉะนั้นการ อ้างหรือว่าการแก้ตัวหรือว่าการหาข้ออ้าง ต่างๆแล้วไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองนี้เราจะพัฒนาไปข้างหน้าไม่ได้เลย ฉะนั้นอยากให้น้องๆหนูๆหรือว่าคนที่ติดตามดูคลิปเนี่ย ผมจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยครับก้าวผ่านชีวิตที่ยากลำบาก ไปด้วยกัน ในความโชคร้ายผมว่ายังน่าจะมีความโชคดี ในช่วงที่อับเฉาโอกาสผมว่าน่ายังจะมีโอกาส จริงๆเนี่ย พอเราได้เกิดมาโอกาสมันมีแล้วครับ ผมรู้สึกอย่างนั้น เพียงแต่ว่าเราจะไขว่คว้ามันได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับ คลิปนี้ก็จะจบละ เจอกันคลิปหน้าครับ บาย